เมโกนางแบบสาวที่ยังไม่ลืมแฟนเก่า ซุกุมิ เพื่อนสาวที่เล่าให้ฟังว่า เธอกำลังชอบใครบางคน คาซุอากิ แฟนเก่าของเมโกและคนที่เพื่อนเธอกำลังตกหลุมรัก เมโกนั่งรถแท็กซี่กับซุกุมิ ทั้งสองสนิทกันมาก ซุกุมิเล่าอย่างเขินๆว่าเธอกำลังเริ่มมีใจให้ชายคนหนึ่งที่เจอโดยบังเอิญในงาน เมโกยิ้มบางๆ แต่อึ้งเมื่อได้ยินชื่อชายคนนั้นคือคาซุอากิ แฟนเก่าที่เธอยังรักอยู่ เมโกตัดสินใจเดินทางไปหาคาซุอากิที่ออฟฟิศของเขา เกิดบทสนทนายาวและลึกที่เริ่มจากความเงียบและความตึงเครียด เธอสารภาพว่าเธอยังรักเขาและยังหึงแม้ว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดัน อารมณ์ค้าง และความลังเลใจ เมโกออกจากออฟฟิศอย่างใจลอย แล้วเจอกับสุกุมิอีกครั้ง บทสนทนาทิ้งท้ายไว้ว่า ไม่มีใครแน่ใจว่าจริง ๆ แล้ว เมโกพยายามคืนดีกับแฟนเก่า หรือแค่ต้องการทดสอบใครบางคนในเกมความสัมพันธ์ ตัดจบด้วยความรู้สึกที่ยังค้างในใจ ทั้งตัวละครและคนดู ซาซากิ นอสอหนุ่มที่เคยโดนศาสตราจารย์เล่นงานจนถูกพักเรียน นาว หญิงสาวที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ด้วย และถูกขอให้ช่วยหลอกอาจารย์ Professor เซกาวะนักเขียนและอาจารย์ผู้เคร่งครัดในจริยธรรม ซาซากิและนาวนั่งคุยกันในร้านกาแฟ เขาวางแผนให้นาวกลับไปทำความสนิทสนมกับศาสตราจารย์ แล้วหลอกให้เขาติดกับเรื่องลามก เพื่อเอามาแบล็กเมล นาวลังเล แต่ในที่สุดก็รับปาก นาวเข้าพบศาสตราจารย์ในห้องทำงาน การสนทนาเริ่มจากเรื่องวิชาการ สู่การอ่านข้อความจากหนังสือเล่มหนึ่ง ที่มีเนื้อหาอีโรติกแฝง นาวอ่านออกเสียงอย่างตั้งใจ จนความเงียบในห้องกลายเป็นความตึงเครียด แต่มันไม่ได้จบลงด้วยสิ่งที่ซาซากิคาดหวัง ศาสตราจารย์กลับเป็นฝ่ายถอนตัว พร้อมคำพูดว่า ผมไม่อยากทำลายคุณ หลังจากนั้นนาวกลับไปสารภาพกับซาซากิ เขาโกรธ เธอเสียใจ และทั้งคู่รู้ว่าบาดแผลของพวกเขาไม่สามารถเยียวยาได้ด้วยการแก้แค้น จบด้วยความเงียบที่กินใจ และความจริงที่ไม่มีใครพูดตรงๆ โมกาหญิงวัยกลางคนที่มาร่วมงาน reunion ที่เกือบไม่มีใครมา นัตสุโก หญิงอีกคนที่เธอเจอโดยบังเอิญที่ดูเหมือนจะเป็นรักแรกของเธอ แต่ใช่จริงหรือ โมกาเดินทางมางานรวมรุ่น แต่กลับพบว่างานถูกเลื่อน เธอกำลังจะกลับ แต่แล้วก็พบหญิงอีกคนหนึ่งที่ดูคุ้นหน้า ทั้งสองคุยกัน และเข้าใจว่าเคยเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียน บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความหวังเล็กๆ ทั้งคู่พากันกลับบ้าน เดินคุยถึงความทรงจำเก่าๆ ดูเหมือนว่าทั้งคู่เคยมีความรู้สึกให้กันมากกว่านั้น คำพูดระหว่างบรรทัดความ